วันนี้มีโปร่งไฟฟ้า สี่สิบเอ็ด นิ้ว มาแนะนำครับผม ตัวนี้สวยมากเลย มี tuner ในตัวนะครับ อี คิว ตัวนี้เบสค่อนข้างจะหนักนิดนึง ก็ถือว่าดีเลยแหละ ถือว่าดีมากเลย ตัวนี้ Skyline นะครับผม รุ่น เอ็ม เอ จี ห้าห้าศูนย์ อี คิว สวย ท่านที่ตั้งงบไว้ไม่เยอะนะครับ ไม่เกิน ไม่เกิน สองพันห้าร้อย ประมาณ สองพัน นิดๆ ตัวนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าคุ้มเลย เป็นทรงดีคัตนะครับผม เดี๋ยวลองฟังเสียงกันดู สำหรับท่านที่ชอบซื้อกีตาร์ชอบเล่นแบบสไตล์ strum ตีคอร์ด ทรงนี้ตอบโจทย์ได้ดีสุดแล้วครับ ตัวนี้เสียงค่อนข้างจะ อิ่มอุ่น อุ่นแล้วก็ใสนะครับ เหมาะกับการสตัมคอร์ดมากเลยตัวเนี้ย หัวสวย เป็นลูกบิดตัน เนี่ยครับ ตัวนี้อยู่ ตอนนี้มันจัดโปรโมชั่นอยู่ สองพัน หนึ่งร้อย นะครับ อยู่ สองพันหนึ่ง ถ้าบนห้างก็มี สามอัพนะครับ ตัวเนี้ย สเปคค่อนข้างจะดีมากเลย ไม้น้ำหนักไม้กำลังดีนะครับ ตัวเนี้ย สวย